สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกนะคะ มืดฝนมาแล้วพี่น้อง ฝั่งนู้นนะคะ มืดมาแล้ว ตกทั้งวันนะคะ ฝนตกทั้งวันค่ะ เราก็ไปดูทีมช่างนะคะ ไปดูกันค่ะ ทีมช่างทำห้องน้ำ วันนี้ก็ฝนตกแต่ทำได้อยู่ เพราะอยู่ในร่ม ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอาห้ำมาเฮอน่ะ อ๋อ อันนี้เท อันนี้เขาเอิ้นว่าเท เผอเททับหลัง โอ้ กินข้าวเที่ยงกับเผอสัง ว่า อันไม่ได้อันนั้นบ่ ปลาไม่ได้ลงนาบ่ คือฝนตกก็ไม่ได้ปลาเนาะ บ่ ย่างปลาหลายบ้านสุเจ้า บ่
ได้อยู่ ผมเคยเฮ็ดแต่ละคนรู้พยายาม
บ่
สายโฮมพุทธ
เสื้อมองบ่ จังใด เอลี
นี่ก็ลีแย่งเฮานี่ละ
ลีแยง แต่เก่าลีไม้เด้เนาะ เอแต่เก่า
เออ ครับ เป็นหัว
สานอันโทเอ็ดไม้ แต่เก่าเอ็ดจุบเจือใช่ไหม
ขันหัวใหญ่เลยไม้อย่างเงี้ย
เอ็ดสังบ่ สุเจ้าเอิ้นสังอยู่บ่
สังกัน
เออ บ้านตุคอยละเอิ้นสัง ผู้ไทยบ้านตุคอยนะเอ็ดสัง
สังเอลี่
เออ เอ็ดสังเอลี ภาษาปลาก็ปลาเท่าใด
โอ้ย
แต่เดี๋ยวนี้เบิดแล้ว อึดแล้ว ต้องไปหาอยู่ตลาด อ๋อ เททับหลังนี่เนาะ เทลงมานี่
ครับผม แล้วเจ็บเนี่ย
เทศอันนี้ก็แล้วบ่เลยนะเลยเอาเงินอีบ่
พอแล้ว
พอแล้ว
โอ้นี่บอก
เออ
เอาคนนี้อยู่
เอาเงินอีอยู่เนาะ
ก้อนนึง
ก้อนหนึ่งแล้วก็เอ็ดละแนงบัดนี้ ไม่เอ็ดละแนงเอ็ดขึ้นนั้นแต่พูนตัวล่างก็ไม่ได้เอ็ด อันล่างนั่นก็ชุดเจ้าเอ็ดเหรอวะชุดเจ้ามาเอ็ดบ่ ล่างนี่ บ่เอามีแม่นสั่งชุดเจ้าบ่
ช่วงนั้นมันติดอยู่ทาง ด้าน ใกล้ มันใกล้นี่
โอ้เอ็ดเฮิร์นแซลมอนนะบ่
แม่ กับเพิ่นโตเพิ่น เป็นคนนะ
เอ็ดห้องน้ำนะบ่ โอ้
เราเลยให้สร้างบ้านห้องไร่มันให้ถึง
สร้างบนห้องไหลเนาะคอยว่าสุเจ้าได้มีแม่นเนาะ
อยู่บ้านเนี่ย
เออ
ที่เรียกว่าที่เอาเฮ็ดอยู่แบบ เขาจะเฮ็ดเร็วนะ
ผัดติดเด้
เฮ็ดเร็วก็เลย นั่นก็เลยได้ให้สร้างมันของไร่มันมา
เออ
เออมาแล้ว มาแล้ว
เพราะว่ามันเหมือน
เบิดมือเผลอ
พายุเขา
พายุเฮาอีละ ตั้งแต่เดือนพฤษภามาเนาะ มันเรามีได้มืออันนั้นจักเทื่อมันตกอยู่ตลอดเลย
ทำนี่ละ
ฝนดีเพิงปีนี้นะ
มีพอแห้งแล้ว
มีคอยกะแห้งมีคอยกะแห้ง ฝนดีเพิงปีนี้นะ
มามา เป็นมา
ไปดูนะคะครัวคึกคักกันทำอะไรต่อ ทำอะไรกินขนมจีนแข่งกันหรือเปล่านะคะ ไปดูกัน พอดีย่าก็ขนมจีนย่าก็กิน มันเผ็ดนะคะเราก็เลยกินไม่ได้ นะฝนมาอีกแล้ว นะคะปีนี้ทั้งปีนะคะฝนดีมากนะคะที่ จำปาดง มาได้ทุกวันช่างบอกว่าพายุเข้าอีกแล้ว ทางหลังเจ้า
ต้องไปห้ามบุก
บ่ ลุงเสือก็มาทำบ้านให้ ป้านะคะพอดีตรงที่ เจ้า ล็อกกี้อยู่
ที่บ่
ล็อกกี้อยู่ เพราะว่าทางด้านบนมันก็อันนี้มันฝนมันลงมา
เออถ้าเพิ่นเฮ็ดหลังคาพุ่นแหล้ว เฮ็ดหลังคา
ปูกระเบื้องให้ล็อกกี้
ที่นอนผู้เดียวแล้ว
จะได้นอนสบายเพราะมันจะมีน้องมาด้วย เพราะว่าเลโก้มันได้ลูกแล้ว
เบิดแล้วสัตว์
เขาเอาเบอร์แล้วเอ๊ะเห็นที่แอนลูกไล่เมื่อเช้านี่มันว่าได้เลยวะ
เบิ่งล่างว่าเขาเอาเบิดแล้ว
เออมันว่านานๆ
บ่ได้เอามาซ้ำ
ไม่ได้เอามาจำไม่ให้มีก็ไม่ต้องเอามาเลยแต่ไม่ต้องเอามาเลยมันว่า
แม่นหั่นแหละ มันยาก
มันเนี่ย
เออเขาเอาไปเลี้ยงซอยอดีตอันนั้นได้ทางนั้น
เอามา
เลี้ยงบักล็อกกี้ผู้เดียวนี่ก็พอแล้ว
ที่นะมันแต่กี้เรามันเราได้อันนี้
อืม
กี้นะมันเหลืออยู่สองตัวไปที่บ้าน
โอ้บ่มีผู้เอาติ บ้านนี้เบิดแล้ว
เอาหมดแล้ว
อืม พารถ
เป็นไงครับ นะ
หิวแล้วนะย่าที่มันบ่แดดบ่หิวดอก
กิน
แดด
นะ
แดดบ่ฮอดอาหารไปเบิดเพราะว่า
มันตายไม่กินนะมันหลอกมันหลับมันก็ไม่กิน
เบิ่งในเฮียถุงมัน มดนั่นแหละสิกัดมัน มดแดงยังหลาย
พอได้มีเธอเธอไปหาไปหาเธอ
มันไม่กินเธอ
เออ เฮ็ดของเธอเนี่ยมันเฮ็ด
เออ
เดี๋ยวเอามันไปเล่นที่ไหน อันนั้นนะ ตอนน้ามันจะบอกให้
เออเขามาไล่พี่ละ บอกเขามาพี่เลย
มาพี่เหรอวะ
มาพี่มาพี่
เอิญมาพี่ สองอัน
เออเออได้
รถโซ่
ได้ไหมลูก
ใช่ไหมบ่